รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการวิทยุ Money Plus เริ่มต้นบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็เรียนเชิญในการไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus จะได้เอาไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการติดตามรับฟังรายการของเราทั้งสดก็ได้หรือจะฟังย้อนหลังก็ได้แล้วก็เป็นช่องทางหนึ่งในการเอาไว้ร่วมกิจกรรมชิงรางวัลกับเราได้ด้วยเรียนเชิญนะครับในการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเรานะครับแล้วก็2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงเช่นเคยวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่2ผ่านทางแอปพลิเคชัน LINE ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับจะฝากคำถามเรื่องหุ้นเรื่องกองทุนรวมหรือเรื่องการวางแผนทางการเงินการจัดพอร์ตการลงทุนได้หมดเลยผมรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนเลยครับขอแสดงความยินดีกับคุณพีรพงษ์จิระเสวีจินดาที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น CEO ของกองทุนบัวหลวงนะครับคณะกรรมการของบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมบัวหลวงจำกัดได้มีมติเห็นชอบแต่งตั้งให้คุณพีรพงษ์จิระเสวีจินดาให้ขึ้นมาดำรงตำแหน่ง CEO หรือประธานเจ้าหน้าที่บริหารโดยการแต่งตั้งมีผลตั้งแต่วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2560 เป็นต้นไปนะครับซึ่งในการปรับโครงสร้างในครั้งนี้ถือเป็นก้าวย่างที่สำคัญของกองทุนบัวหลวงที่จะเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ที่มีฝีมือและความสามารถได้รับไม้ต่อจากคุณวรวรรณเพื่อนำพาบริษัทไปสู่ความเจริญเติบโตอย่างยั่งยืนในอนาคตนอกจากนี้คณะกรรมการบริษัทยังได้มีมติให้เลื่อนตำแหน่งคุณวรวรรณธาราภูมิจาก CEO ขึ้นไปเป็นประธานกรรมการบริหารมีหน้าที่ดูแลรับผิดชอบในนโยบายภาพกว้างของกองทุนบัวหลวงโดยคุณวรวรรณนะครับรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงที่เป็นไปอย่างราบรื่นที่กองทุนบัวหลวงจำเป็นต้องมีคนรุ่นใหม่ที่เพียบพร้อมไปด้วยความรู้ความสามารถที่จะช่วยพัฒนาธุรกิจขยายฐานลูกค้าและนำพาองค์กรไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองภายใต้สิ่งแวดล้อมที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปสู่อีกยุคอย่างรวดเร็วนะครับก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งกับคุณพีรพงษ์จิระเสวีจินดานะครับที่ได้รับการแต่งตั้งให้เป็น CEO ของกองทุนบัวหลวง ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับสำหรับมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมบริษัทจัดการลงทุนและรายการวิทยุ Money Plus รายการวิทยุ Money Shot นะครับโดยงานครับจะมีในวันอาทิตย์นี้แล้วนะครับวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้วันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์นี้ตั้งแต่เช้าเลย 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาณหอประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้น 7อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยในงานวันอาทิตย์นี้ครับคุณผู้ฟังจะได้พบกับกองทุนกว่าพันกองทุนจากบลจ.ชั้นนำและก็จะมีกิจกรรมแนะนำกองทุนแบบตัวต่อตัวจากผู้เชี่ยวชาญพร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษจากตลาดหลักทรัพย์เมื่อลงทุนกองทุนรวมภายในงานด้วยนะครับนอกจากนั้นจะได้พบกับปาฐกถาเริ่มออมเงินอย่างถูกวิธีสร้างชีวิตดีด้วยการลงทุนโดยพี่ตู่คุณวรวรรณธาราภูมิในฐานะนายกสมาคมบริษัทจัดการลงทุนและประธานกรรมการสภาธุรกิจตลาดทุนไทยจากนั้นจะตามด้วยสัมมนาในหัวข้อเด็ดออมหมื่นออมพันสร้างฝันเงินล้านด้วยกองทุนจากผู้บริหารบลจ.ชั้นนำคุณธีรนาถรุจิเมธาภาสจากทิสโก้คุณบุญชัยเกียรติธนาวิทย์จากธนชาติคุณแบงค์ชัยนนท์รักการจนันท์หรือมิสเตอร์เมสเซนเจอร์จากบลน.อินฟินิติโดยมีผมยุทธนากระบวนแสงเป็นผู้ดำเนินรายการนะครับงานนี้ครับต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการลงทุนผ่านทางกองทุนรวมนะครับใครที่เล่นหุ้นอยู่แล้วก็มาได้นะครับแบ่งพอร์ตส่วนหนึ่งมาลงทุนผ่านทางกองทุนรวมก็ได้นะและมางานนี้อย่าลืมนะครับนำเอกสารไม่ว่าจะเป็นบัตรประจำตัวประชาชนหรือสมุดบัญชีธนาคารมาด้วยนะครับจะได้เวลาเจอกองทุนเจ๋งๆโดนใจจะได้สามารถเปิดบัญชีซื้อขายกองทุนได้เลยนะครับแล้วมาพบกันให้ได้ในงานนี้นะครับยิ่งท่านที่สำรองที่นั่งมาแล้วลงทะเบียนมาแล้วนะครับสามารถตรวจสอบรายชื่อได้ผ่านทาง www.youthcareyou.com www.yutcareyou www.youthcareyou.com หรือตรวจสอบได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราเชิญได้เลยนะครับส่วนช่วงแรกของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินครับผมเชิญท่านนี้ครับคุณวินพรหมแพทย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนจากบลจ. CIMB Principal จำกัดนะครับคุณวินจะมามองแนวโน้มตลาดว่าจะเป็นอย่างไรจากนี้ไปนะครับและก็มาดูว่าการลงทุนที่เขาเรียกกันว่า Investment Saving Plan การลงทุนแบบประจำสม่ำเสมอเนี่ยเหมาะแค่ไหนกับสภาวะตลาดแบบนี้รวมทั้งกองเด่นๆเป็นกรณีศึกษาจากบลจ. CIMB Principal ด้วยคุณวินพรหมแพทย์พร้อมแล้วที่จะคุยกับเราด้วยใน ช่วงนี้ครับ สวัสดีครับคุณวินครับ
สวัสดีครับ
มุมมองของ CIMB Principal กับช่วงระยะเวลาที่เหลือของไตรมาส 1 ปีนี้เนี่ย มองแนวโน้มตลาดจะเป็นยังไงต่อครับคุณวิน
เราเริ่มกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าตลาดขึ้นมาค่อนข้างเป็นจังหวะที่ยาวมากนะครับขึ้นมาตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับดัชนี
ครับ
1,200 มาถึงเกือบ 1,600 เนี่ยผมว่าเป็นการขึ้นที่ค่อนข้างยาวมากทีนี้สิ่งที่เราก็เตือนผู้ลงทุนก็คือว่าในช่วงหุ้นเยอะๆเนี่ยต้องระมัดระวังมากขึ้นอาจต้องดูเปลี่ยนตัวเล่นนะครับของเราเองเนี่ยเราก็แนะนำลงทุนในหุ้นที่เป็นหุ้นปันผลเยอะหน่อยอาจจะเป็นตัวที่เน้นเรื่องการบริโภคในประเทศเรื่องของสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานไฟฟ้าประปานะครับ
ครับ
ซึ่งจะเป็นหุ้นที่มีความผันผวนน้อยหน่อยเราก็ไม่กล้าแนะนำให้ลงทุนในหุ้นที่เป็นตัวใหญ่ๆที่ผันผวนเยอะเพราะว่าตลาดระดับนี้เนี่ยมันค่อนข้างขึ้นมาเยอะแล้วเหมือนกันเราก็เป็นห่วงว่าวันหนึ่งเกิดสิ่งที่ทรัมป์พูดไว้จะทำให้ตลาดหุ้นพลิกได้นะครับแล้วก็แนะนำว่าจังหวะนี้พยายามระมัดระวังมากขึ้นอาจจะต้องเปลี่ยนตัวเล่น
ครับ ครับ
หรือว่าหาหุ้นที่มันมีdownside risk น้อยๆหน่อยเข้าพอร์ตบ้างนะครับ
ครับ ฟังดูแล้วเนี่ยเน้น slow but sure นะครับ
ใช่ครับใช่ครับเราเริ่มไม่กล้าแนะนำหุ้นที่มันหวือหวาหวือหวาแล้วครับช่วงนี้
<laughs> นะ ครับเอ๊ะเต็มที่ทั้งปีเนี้ยทาง CIMB Principal มองดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเราสูงสุดสักเท่าไหร่ครับ
จริงๆเราไม่ค่อยกล้ามองครับเราเคยเรียนผู้ลงทุนหลายครั้งว่าเราไม่ค่อยกล้ามองดัชนีเพราะว่ามองยากจริงๆนะครับเราก็มีคิดในใจคร่าวๆว่า
ครับ
1,650 แต่ก็ต้องยอมรับว่าอันนี้เกณฑ์การคิดแค่ภาพปัจจัยพื้นฐานนะครับแต่ว่าตลาดจะไปไกลกว่านั้นถ้าเกิดฟันโฟมันมาเยอะๆ
ครับ
หรือว่าคนคาดหวังสูงมากนะครับกับทรัมป์กับเศรษฐกิจโลกนะครับ
ครับ ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องทำใจเผื่อว่ามันขึ้นได้ก็ลงได้นะครับ
ครับมองว่าเต็มที่น่าจะเห็นแถวๆสัก 1,650 นะครับ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นจะตอบเป็นดัชนีก็ต่อเมื่อถูกถามแบบบีบคั้นมากๆ
<laughs>
<laughs> นะครับถ้าภาวะตลาดเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเริ่มตึงๆแล้วก็อาจจะเต็มไปด้วยความเสี่ยงที่จะเริ่มมีมากขึ้นคำถามคือว่าแล้วการลงทุนแบบประจำสม่ำเสมอที่เขาเรียกกันว่า investment saving plan เนี่ยการทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอเหมาะไหมเหมาะแค่ไหนกับสภาวะตลาดแบบนี้ครับ
ผมว่าเหมาะมากครับเพราะเราได้เห็นบทเรียนหลายครั้งว่าเวลาเราใช้ความรู้สึกไปตัดสินใจเราจะมักจะลังเลช่วงหุ้นตกมากๆหลายคนก็ลังเลไม่กล้าซื้อหุ้นเพราะกลัวจะตกต่อกลัวไม่ได้ของถูกนะครับ
ครับ ใช่ ใช่
เวลาหุ้นขึ้นอย่างปีที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นขึ้นมา 1,200 1,300 1,400 1,500 1,600 คนก็ยิ่งลังเลยิ่งขึ้นก็ยิ่งลังเลว่ากลัวจะได้ของแพง
ใช
ครับถ้าปีที่ผ่านมาถ้าใครซื้อตลอดทางคือซื้อประจำทุกเดือนเนี่ยก็จะได้ของสะสมเฉลี่ยกันมา
่ ครับ
ถูกบ้างแพงบ้างแต่ผมเชื่อว่าต้นทุนของคนสะสมเนี่ยจะดีกว่าคนที่รอจังหวะแล้วก็ลังเลแล้วก็ไม่ทำอะไรปีที่แล้วเนี่ยจริงๆเป็นปีที่นอกจากหุ้นเนี่ยอีกตัวหนึ่งซึ่งหลายๆคนถ้าทำแบบเฉลี่ยเนี่ยจะได้ประโยชน์คือทองคำ
ทองคำเหรอครับ
นะครับทองคำเนี่ยมีจังหวะมันลงไปหลายรอบ
ครับ
แล้วถ้าเราไม่มีเวลาติดตามเราก็จะไม่ได้ซื้อใช่ไหมครับแต่ถ้าใครซื้อเป็นประจำทุกเดือนอย่างผมเองก็ทำทุกเดือนเหมือนกันเนี่ยก็จะพบว่าเราได้จังหวะซื้อทองคำราคาถูกหลายครั้ง
ครับ ครับคุณวินพูดอย่างแง่หลายคนอาจจะนึกไกลไปขนาดเอ๊ะคุณวินจะเอาไปมั่นสาวหรือเปล่าเนี่ยคนเขานึกไกลมากเลยนะเนี่ย
นะครับ <laughs> เราซื้อกองทุนทองคำครับผมก็เป็นคนไม่กล้าเก็บทองแท่งกลัว
อ๋อ
ขโมยขึ้นบ้านก็แนะนำว่าถ้าใครไม่กล้าเก็บทองแท่งเนี่ยซื้อกองทุนทองคำก็ได้
คุณวินช่วยสรุปให้ฟังหน่อยว่าการทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอ Investment Saving Plan เนี่ยตกลงข้อดีจริงๆของวิธีนี้เนี่ยอยู่ตรงไหนบ้างครับ
ข้อดีจริงๆเนี่ยผมขอย้อนไปนิดนึงว่าเป็นการสร้างวินัยนะครับให้เราเคยชินกับการออมเงินนะครับ
ครับ
แนะนำท่านผู้ฟังผู้ลงทุนเสมอเลยว่าถ้าใครเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าทำงานกิจการส่วนตัวเนี่ยเวลาเงินรายได้เข้ามาหาเราเนี่ย
ครับ
ให้หักไปซื้อกองทุนเลยนะครับ ออมซื้อกองทุนเลยจะได้ประโยชน์มากเหลือเท่าไหร่ค่อยใช้
อืม
ทำแบบนี้ท่านจะสามารถทำได้กับเข้าใจว่าทุกธนาคาร
อืม
ทุกๆบริษัทหลักจัดการกองทุนเนี่ยมีระบบที่ท่านสามารถไปถึงปุ๊บก็ขอให้เขาหักไปล่วงหน้า
ครับ
ทุกเดือนที่เงินเดือนออกนะครับ
อืม
แล้วก็เราจะได้ออมสม่ำเสมอเป็นประจำแล้วก็จะชินครับผมเองก็ทำกับเงินส่วนตัวมา10 กว่าปีแล้วปล่อยให้มันทำงานอัตโนมัติอย่างนี้ดีกว่า
ครับนะครับ
ก็ 1สร้างวินัย2คือเงินทำงานอัตโนมัติเราไม่ต้องมาคอยติดตามตลาดประจำนะครับ
ครับ 3ก็คือโดยเฉลี่ยแล้วได้ต้นทุนที่ถูกกว่า
ต้นทุนดีกว่าใช่ครับใช่ครับ
นะครับ แต่เขาบอกว่าจะทำอะไรมันต้องดูบรรทัดสุดท้ายมันต้องดูเรื่องผลตอบแทนก็เลยอยากให้คุณวินเปรียบเทียบหน่อยว่าการลงทุนสไตล์ Investment Saving Plan การทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำเนี่ยถ้าไปเทียบกับผลตอบแทนของการลงทุนแบบจับจังหวะตลาดอะประเภทเก็ง Market Timing เนี่ยอย่างไหนมันให้ผลตอบแทนสูงกว่ากันกันแน่คุณวิน
มันมีคำตอบ2มุมครับมุมแรกคือว่าเทียบต้นทุนกันแล้วเนี่ยผมเคยคิดเลขคร่าวๆว่า10
ครับ
ปีย้อนหลังคนที่ซื้อหุ้นทุกเดือนเป็นประจำกองทุนหุ้นนะครับทุกเดือนประจำเนี่ย
ครับ ครับ
ได้ต้นทุนเฉลี่ยต่ำกว่า
อืม
คนที่ซื้อเป็นแบบปลายปีครั้งหนึ่งคล้ายๆ
ครับ
LTF นะครับกองทุนหุ้นก็คล้ายๆกันนะครับเพราะฉะนั้นในมุมที่ว่าถ้าเราซื้อเป็นประจำเนี่ยเราต้นทุนเฉลี่ยดีกว่าเพื่อน
ครับ ครับ
ต้นทุนดีกว่าเพื่อนแปลว่าโอกาสกำไรก็สูงกว่าเพื่อนมุมที่2คือว่าคนจับจังหวะเนี่ยมักจะเข้าเร็วออกเร็วมากเกินไปนะครับมันก็มีการทำตัวเลขคร่าวๆว่าซื้อหุ้นแค่ปีเดียวเนี่ยโอกาสขาดทุนประมาณครึ่งต่อครึ่ง
50% เลย
50-50ใช่ครับเหมือนโยนเหรียญหัวก้อยเลยนะครับการซื้อหุ้นยาวๆเนี่ย5ปี10ปีโอกาสขาดทุนน้อยลงมากนะครับ
ครึ่งๆ เพราะฉะนั้น2ตัวแปรคืออยากให้ซื้อประจำและถือยาวด้วยถ้าทำแบบนี้เนี่ยโอกาสที่ผลตอบแทนมันจะสูงกว่าประเภทดักจับจังหวะตลาดเนี่ยก็จะมีมากใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ครับ
ยกเว้นใครขั้นเทพจริงๆใช่ไหมที่แบบจับจังหวะแล้วโป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยมีเหมือนกันแต่ไม่เยอะใช่ไหม
ครับ ซึ่งมันมีน้อยมากครับ <laughs> มีน้อยมาก
<laughs> มีแต่น้อยมากใช่ไหมนะฮะทีนี้ครับคุยมาถึงบรรทัดนี้แล้วอยากขอตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาซะหน่อยได้ไหมครับถ้าคุณวินยืนยันกับเราว่าอยากเห็นผู้ลงทุนทยอยลงทุนอย่างสม่ำเสมอทำ
ใช่ครับ
investment saving plan น่ะขอตัวอย่างหน่อยได้ไหมโดยเฉพาะคนที่อยากจะลงทุนผ่านกองทุนรวมอ่ะเอ๊ะถ้าจะลงแบบประจำสม่ำเสมอเนี่ยเอ๊ะลงกองไหนดีพอจะมีตัวอย่างเป็นกรณีศึกษาบ้างไหมครับคุณวิน
เราแนะนำว่าจัดเป็นพอร์ตนะครับอาจจะมีหุ้นเท่านี้เปอร์เซ็นต์ต่างประเทศเท่านี้เปอร์เซ็นต์
ครับ อืม
ทางเลือกเท่านี้เปอร์เซ็นต์นะครับในพอร์ตก็มากน้อยขึ้นอยู่กับว่าท่านรับความเสี่ยงได้มากขนาดไหนนะครับ
ครับ อืม
มีกองหนึ่งที่ท่านผู้ฟังอาจจะพอจำได้ว่าเราเป็นอสังหาริมทรัพย์ชื่อว่า
ครับ
iProp นะ CIMB Principal iProp นะครับอันนี้เป็น
ครับ
Asian REIT ก็คือลงทุนอสังหาริมทรัพย์ในไทยสิงคโปร์ออสเตรเลียนะครับ
อืม ครับ
สิ้นเดือนนี้ครับเราก็เตรียมจะเพิ่มทางเลือกให้กับผู้ลงทุนมากขึ้น
อื
อสังหาเหมือนกันครับแต่เป็น global REIT นะครับอสังหาทั่วโลกนะครับสิ่งที่เราเตรียมไว้คือว่าถ้าท่านมี
ครับ
Asian REIT อยู่แล้วอสังหาทั่วโลกเนี่ยก็จะช่วยกระจายความเสี่ยงได้ดีมากด้วยนะครับดังนั้นก็แนะนำว่าในพอร์ต100 บาทเนี่ยมีอสังหาสัก 20% นะครับ 20% เนี่ยส่วนหนึ่งเป็น Asian REIT เนี่ยดียังไงก็คือตัว yield มันเยอะ yield 6% นะครับต่อปีแต่ growth คือการเติบโตของค่าเช่าเนี่ยไม่เยอะเท่าไหร่ global REIT เนี่ยที่เราเตรียมจะแนะนำเนี่ยนะครับ
ครับ
จะ yield น้อยกว่าประมาณ 3-5 แต่ growth ดีกว่า growth เนี่ยประมาณ 4-5% ต่อปีนะครับ
พูดเป็นภาษาชาวบ้านคือค่าเช่ามันขยับทุกปีใช่ไหม
ใช่ครับถามว่าทำไมเราเชื่อเรื่องค่าเช่าเพราะว่าเราสำรวจแล้วว่าทั่วโลกเนี่ยโดยเฉพาะยิ่งสหรัฐอเมริกายุโรปญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเงินเฟ้อเนี่ยมาสัญญาณเงินเฟ้อชัดเจนมาก
ครับ ครับ
เงินเฟ้อมาเนี่ยอสังหาริมทรัพย์โดยทั่วไปจะมีเรื่องของค่าเช่า
ครับ
นะครับอยู่ในสัญญาเช่านะครับเมื่อค่าเช่าอยู่ในสัญญาเช่าเนี่ยเงินเฟ้อมาปุ๊บค่าเช่าจะปรับตามเงินเฟ้อครับผมก็ถึงบอกว่าเนี่ยจังหวะนี้เมื่อทรัมป์มานะครับ
ครับ
เงินเฟ้อเห็นสัญญาณแล้วทั่วโลกนะครับค่าเช่าจะปรับขึ้นเราก็เลยแนะนำว่านอกจาก Asian REIT นะครับที่เราเป็นไทยสิงคโปร์ออสเตรเลียเนี่ย
ครับ
ขยับไปเพิ่ม global REIT นะครับอเมริกายุโรปญี่ปุ่นสังเกตว่าผมไม่ได้แนะนำหุ้นนะครับหุ้นเนี่ยเราก็ไม่กล้าแนะนำเพราะว่ามันขึ้นมาเยอะแล้ว
ครับ
แต่เราให้ขยับไปอสังหาริมทรัพย์ซึ่งราคาขึ้นมายังไม่เยอะมาก
ครับ
นะครับไปลงทุนเพื่อรับค่าเช่าที่มันจะโตเร็วในช่วงนี้
เป็น recurring income นะที่หลายคนกำลังโหใฝ่ฝันอยากได้นะครับทีนี้ครับเรากำลังพูดถึงกองเดิมที่เป็นกองเหมือนลูกรักของคุณวินคือ iProp นะครับย้ำตรงนั้นแล้วก็บอกว่ากำลังจะมีทางเลือกใหม่หมายถึงว่ากองที่กำลังพูดถึงเนี่ยกำลังจะมีกองที่จะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
IPO ในอีกไม่ช้านี้แหละครับ
ใช่ครับเราเตรียมจะ IPO กองใหม่นะครับ CIMB Principal Global REIT ท่านผู้ฟังคงพอจำได้ว่าคำว่า REIT เนี่ยมาจาก Real Estate Investment Trust ก็คือเป็นกองอสังหาริมทรัพย์นะกอง
ครับ
Trust ที่เป็นเจ้าของตึกนะครับ
ครับ
มันจะต่างจากตัว iProp ลูกรักผมก็คือว่า iProp จะเป็น Asian REIT ครับไทยสิงคโปร์ออสเตรเลียนะครับ
ครับ
Global REIT ที่ออกใหม่เนี่ยจะเป็น global ก็คือเป็นเน้นอเมริกายุโรปญี่ปุ่น นะครับที่ผมเรียนเมื่อสักครู่ว่าฝั่ง global เนี่ยตัวค่าเช่าจะปรับเพิ่มได้ดีกว่าฝั่ง Asian ปรับเพิ่มเพราะว่าเงินเฟ้อทิศทางเป็นขาขึ้นชัดเจนอันนี้เราก็แนะนำว่านึกภาพว่าถ้าเราอยากเป็นเจ้าของบ้านเช่านะครับต้องหาบ้านเช่าซึ่งสัญญาเช่าเนี่ยปรับตามเงินเฟ้อเราก็ต้องไปเลือกแบบนั้น
ครับ ให้เราขึ้นค่าเช่าได้ตามเงินเฟ้ออันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าของบ้านเปรียบเสมือนเราในฐานะผู้ถือหน่วยลงทุนได้มากกว่านะครับ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับใช่ ใช่ครับ
อยากให้ช่วยสรุปจุดเด่นสำคัญของกองทุนเปิด CIMB Principal Global REIT นะครับที่กำลังจะ IPO เร็วๆนี้ขอจุดเด่นไม่เกิน3ข้อครับ
ครับ ข้อแรกเนี่ยกอง Global REIT บริหารโดย Principal นะครับซึ่งเป็นบริษัทแม่ของเราเองนะครับ
ครับ
ทีมนี้เนี่ยเก่งมากนะครับบริหารเรื่องนี้มา30ปีแล้วแล้วก็ตัวกองเนี่ยได้รางวัล Lipper Award 3 ปีติดกันนะครับตอบแทนย้อนไป9ปีเนี่ยชนะดัชนีอ้างอิงไปเกือบ
ครับ
2% ต่อปีนะครับ
ครับ
ก็ถือว่าแผนได้ขอชัดเจนนะครับ
ครับ
ข้อที่2เนี่ยเราอยากแนะนำให้ไปลงทุนเพราะว่าตัวค่าเช่าปรับเพิ่มตามเงินเฟ้อที่ผมเรียนสักครู่นี้นะครับ
ครับ
นึกถึงว่าเราอยากเป็นเจ้าของบ้านเช่าที่ค่าเช่าเพิ่มก็อันนี้เลยใช่เลยนะครับ
ครับ ผู้ถือหน่วยก็จะได้ปันผลถูกต้องไหมครับ
ข้อ ถูกต้องครับ ข้อที่3คือว่าเรากำลังกระจายการลงทุนนะครับ
อืม
อยากแนะนำว่าท่านอาจจะมีหุ้นอยู่แล้วตราสารหนี้อยู่แล้วนะครับอันนี้จะเป็นตัวอสังหาริมทรัพย์นะครับ
ครับ อืม
ผมเรียนท่านผู้ฟังเลยว่าถ้าเงินเรามี100 บาทเนี่ยนะครับ
ครับ
ท่านใส่ของ3อย่างคือหุ้นตราสารหนี้อสังหาริมทรัพย์3อย่างนี้ความเสี่ยงลดลงเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราแนะนำคือว่าเนี่ยครับ1คนบริหารคือ
ครับ
principal เก่งมาก
ครับ
2เราต้องการค่าเช่าที่เพิ่มขึ้นเพื่อให้เงินเราโตนะครับ
อืม ครับ
3คือว่าเราอยากให้กระจายความเสี่ยงลงทุนหลากหลายมากขึ้นนะครับ
อืม ครับ นี่คือกองทุนเปิด CIMB Principal Global REIT นะครับจะ IPO เมื่อไหร่ครับ
ครับ 27 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคมนะครับ
27 กุมภาพันธ์จนถึง 3 มีนาคมนี้นะครับ
ใช่ครับ
เริ่มต้นลงทุนขั้นต่ำสำหรับกองนี้เท่าไหร่ครับ
5,000 บาทครับ
เริ่มต้นเพียง 5,000 บาทนะครับ
ครับผม
IPO 27 กุมภาพันธ์ถึง 3 มีนาคมนี้จำชื่อนี้ให้ดีนะครับกองทุนเปิด
ครับ
CIMB Principal Global REIT นะครับว่าที่ลูกรักอีกคนหนึ่งของคุณวิน จำง่ายๆจาก
<laughs> ใช่
CIMB Principal นั่นเองนะครับท้ายสุดครับงานมหกรรมดีๆนะครับมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านที่จัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและก็สมาคมบลจ.งานจะมีในวันอาทิตย์ที่ 26 กุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่ห้องประชุมศาสตราจารย์สังเวียนอินทรวิชัยชั้น 7 ตลาดหลักทรัพย์แห่งใหม่ถนนรัชดาภิเษกนะครับงานนี้เขาบอกว่ามีกองทุนมาให้เลือกกันเป็นพันกองทุนเลยจากบลจ.ชั้นนำคุณวินคิดว่าใครบ้างไม่ควรพลาดที่จะมาร่วมกิจกรรมในงานวันนั้นครับ
ผมว่าทุกท่านไม่ควรพลาดครับ <laughs> น่าไปมากครับจริงๆแล้วอยากให้แวะไปนะครับผมคิดว่าการใช้กองทุนรวมเป็นเครื่องมือในการออมเงินเนี่ยมีประโยชน์มากใช้เงินไม่มากนะครับแต่ท่านสามารถออมมันประจำทุกเดือนสะสมความมั่งคั่งไปเรื่อยๆนะครับให้เงินทำงานไปอัตโนมัติเป็นการทำ saving plan ก็คือการตัดเงินเดือนเราไปออมทุกเดือนเนี่ยผมว่าทำให้เราสามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งได้
ครับ
โดยไม่ต้องมานั่งคอยติดตามตลาดเป็นประจำ
ที่เขาบอกว่าทยอยลงทุนเริ่มต้นแค่เดือนละพันเดือนละพันเดือนละพันเนี่ยมีสิทธิ์มีเงินเป็นล้านได้อันนี้จริงหรือเปล่าคุณวิน
จริงครับจริงครับเราก็สามารถคิดเลขได้เลยนะครับว่าเดือนละพันก็ถึงล้านได้เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าท่านทำเดือนละพันแต่ฝากธนาคารอย่างเดียวเนี่ยไม่ถึงล้านนะครับอันนี้ผมเรียนย้ำนะครับถ้าเดือนละพันเราทำกองทุนรวมแล้วสร้างพอร์ตโดยที่พอร์ตเนี่ยกระจายลงทุนหลายๆอย่างมีหุ้นมีตราสารหนี้อสังหาริมทรัพย์ค่าหวังผลตอบแทนสัก
อืม ครับ อ่า
6-7% ต่อปีเนี่ยผมว่าเงินเดือนละพันถึงล้านได้แน่นอนเดือนละพันเนี่ยแนะนำว่าเป็นจุดเริ่มต้นนะครับ
ครับ
ถ้าท่านผู้ฟัง เริ่มที่แต่ละพันแล้วเวลาเรารายได้มากขึ้นอายุมากขึ้นเนี่ยออมเพิ่มก็ได้ครับ
อืม ครับ
เป็น 2,000 3,000 4,000 ท่านที่มีเงินหลายล้านเวลาเกษียณ
นะครับแล้วงานนี้เหมาะไหมสำหรับคนเตรียมตัวเพื่อจะเกษียณอย่างมีความสุขครับเนี่ย
อ๋อได้ครับจริงๆกองทุนรวมเนี่ยสามารถจัดสำรับให้เหมาะกับทุกคนนะครับ
อา
ของเราเองก็จะมีคำแนะนำเช่นว่าถ้าท่านใกล้เกษียณแล้วเนี่ยอาจจะหุ้นน้อยหน่อยนะครับตราสารหนี้เยอะหน่อยนะครับ
ครับ อืม
เพื่อให้เงินเรามีความผันผวนน้อยลงเรื่องของผลตอบแทนทำได้เหมือนกันครับทุกเพศทุกวัยครับผม
แล้วมางานนี้เนี่ยเนื่องจากบูธเยอะมากเลยถ้ามาโดยไม่มาแวะที่บูธของ CIMB Principal เนี่ยได้ไหมครับ
โอ้จะเสียดายมากครับ <laughs> แนะนำว่าอยากให้แวะนะครับนอกจากกองทุน Global Risk ที่ออกใหม่นะครับท่านก็สามารถจะไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมของอื่นๆได้นะครับ
ครับ
จริงแล้วกองทุนของ CIMB Principal เนี่ยเราภูมิใจมากว่าที่เป็นกองทุนเรือธงของเรานะครับไม่ว่าจะเป็นตราสารหนี้กองหุ้นแล้วกอง
อืม
iProp ที่เป็นอสังหาริมทรัพย์เนี่ยเราได้ Morningstar 5 ดาวทั้ง 3 กลุ่มหลักทรัพย์เลยนะครับ
อื้อฮือ
พอดีผมเพิ่งได้รับข่าวดีว่า
ครับ
กองหุ้นเราที่เป็นกองหุ้นเดิมนะกอง iDIP เนี่ยก็ได้ 5 ดาว
ครับ
ผมก็เลยมี 5 ดาวครบตราสารหนี้หุ้นและอสังหาริมทรัพย์นะครับก็สามารถทำให้เงินทำงานได้นะครับ
อา ครับ อย่าลืมนะครับมามหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านอย่าลืมแวะมาที่บูธของ CIMB Principal ด้วย
ครับผม
นะครับที่นี่ลูกเขาดีเรียนเก่งด้วยล่าสุดได้5ดาวจาก
<laughs>
Morning Star หลายกองเลยนะครับ
ใช่ครับ
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับคุณวินครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณวินพรหมแพทย์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนจากบลจ. CIMB Principal นะครับมาคุยให้เราฟังถึงความน่าสนใจในการลงทุนอย่างประจำสม่ำเสมอ Investment Saving Plan นะครับแล้วก็มาเชิญชวนให้ไปในมหกรรมนี้ด้วยมหกรรมชวนคนไทยใช้กองทุนสร้างเงินล้านซึ่งจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยร่วมกับสมาคมบริษัทจัดการลงทุนนะครับอาทิตย์ 26 กุมภาพันธ์อาทิตย์นี้แล้ว 10 น.ถึง 17 น.ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยแห่งใหม่ถนนรัชดาภิเษกนะครับเอาละครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com